สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดถึงกับผงะข้าวต้มมัดไส้กล้วยแห่เดาวิธีหั่นถามกล้วยจริงๆหรือกล้วยฉาบขนมไทยที่หลายคนรู้จักดีอย่างข้าวต้มมัดกลายเป็นของอร่อยที่หากินได้ยากขึ้นทุกวันเพราะข้าวต้มมัดที่อร่อยต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างทั้งข้าวต้มที่เม็ดไม่แน่นจัดหรือถั่วดำเม็ดโตๆและกล้วยเต็มคำแต่โพสต์นี้ที่ได้รับการแชร์โดยสมาชิก Facebook ในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคบอกเลยว่าเมื่อเห็นภาพแล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่าหั่นอย่างไรให้ได้กล้วยบางขนาดนั้นโดยโพสต์ระบุว่าข้าวต้มมัดไส้กล้วยร้านแถวบ้านเป็นร้านขายข้าวเหนียวมูนข้าวต้มมัดซื้อครั้งแรกอันแรกแกะกินตอนขับรถกัดคำแรกทำไมไม่เจอชิ้นกล้วยกัดคำสองก็ยังไม่รู้สึกว่ามีกล้วยจนต้องก้มมองตกใจกับขนาดกล้วยใจคิดว่าเขาคงใช้กล้วยหนึ่งลูกผ่าเป็น4หรือ6ชิ้นพอถึงบ้านเลยหยิบอันที่สองเอามีดหั่นดูเฮ้ยไส้กล้วยบางเฉียบบางเชียวตกใจกว่าเดิมท่ามกลางคอมเมนต์บ้างก็บอกว่าชอบแบบนี้บ้างก็บอกว่าแม่ค้าหั่นยังไงให้ได้บางขนาดนี้และวิเคราะห์ไปถึงวัตถุดิบที่ใช้ว่าข้าวเหนียวแพงกว่ากล้วยมากหรือว่านี่คือกล้วยฉาบกันแน่แต่บางคอมเมนต์ก็บอกว่าชอบข้าวต้มมัดที่ไม่ค่อยมีกล้วยแบบนี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ